พบกันในช่วงที่หนึ่งนะคะ เด็กๆ ช่วงกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยโรงเรียนของเราค่ะ มีใครจำได้บ้างคะว่าโรงเรียนของเราชื่อโรงเรียนอะไรคะ ตอบพร้อมกันดังๆเลยค่ะเด็กๆ โรงเรียนอนุบาลภูเวียงนะคะ และวันนี้ค่ะ ครูแพมจะให้เด็กๆนั้นได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวนะคะ ที่เด็กๆจะต้องเตรียมมาโรงเรียน และมีการออกเสียงสอดแทรกภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วย เด็กๆต้องตั้งใจดู ตั้งตั้งใจฟังและออกเสียงตามนะคะ แล้วท้ายกิจกรรม ครูแพมมีเกมสนุกๆให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
Hi everyone, welcome back to Taii-SaSu channel. You can learn English vocabulary with me. And today's topic is classroom objects. สิ่งของในห้องเรียน If you're ready, go! Notebook, notebook, notebook. สมุดบันทึก Eraser, eraser, eraser. ยางลบ Pencil, pencil, pencil. ดินสอ Book, book, book. หนังสือ Sharpener, sharpener, sharpener. กบเหลา School bag, school bag, school bag. กระเป๋านักเรียน Ruler, ruler, ruler. ไม้บรรทัด Pen, pen, pen. ปากกา Pencil case, pencil case, pencil case. กระเป๋าดินสอ Glue, glue, glue. กาว Scissors, scissors, scissors. กรรไกร Crayon, crayon, crayon. สีเทียน Paintbrush, paintbrush, paintbrush. พู่กัน Palette, palette, palette. จานสี Globe, globe, globe. ลูกโลก Map, map, map. แผนที่ File, file, file. แฟ้ม Stapler, stapler, stapler. เครื่องเย็บกระดาษ Paper clips, paper clips, paper clips. คลิปหนีบกระดาษ Tape, tape, tape. เทป Compass, compass, compass. เข็มทิศ Clock, clock, clock. นาฬิกา Computer, computer, computer. คอมพิวเตอร์ Projector, projector, projector. เครื่องฉายภาพ Bookcase, bookcase, bookcase. ชั้นหนังสือ Desk, desk, desk. โต๊ะ Chair, chair, chair. เก้าอี้ Table, table, table. โต๊ะ Board, board, board. กระดาน Calendar, calendar, calendar. ปฏิทิน
เด็กๆได้เรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะต้องเตรียมอะไรมาบ้างเมื่อมาโรงเรียน และที่สำคัญได้ฝึกออกเสียงทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ อยู่ที่บ้านเด็กๆต้องลองฝึกดูนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ช่วยด้วยนะคะ แล้วกิจกรรมในวันนี้ค่ะ ครูแพมจะให้เด็กๆนั้นลากเส้นจับคู่ อุปกรณ์ในการเรียนค่ะ ทำเสร็จแล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มของเรานะคะครูแพมจะรอตรวจผลงานของเด็กๆทุกคนเลยค่ะ แล้วทำให้ถูกต้อง ก่อนจะทำจะต้องดูให้ดีๆ ใช้ตาสังเกตให้ดีๆนะคะ เราจะได้ทำได้ถูกต้องและถูกทุกข้อค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอกันในช่วงที่สองนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ บ๊ายบาย